สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบีมมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะเตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเราแล้วค่ะ กับรถด้านข้างของบีมเป็น Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ส่งมอบวันนี้เลยแล้วก็ถ่ายคลิปวันนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าคันนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะเร่งด่วนนิดนึงนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ที่อยากจะพามาชมเพราะว่าคันนี้ติดสเกิร์ตของตัว CARTO ซี เอ็ม สาม แล้วก็ตัดในส่วนของสีแดงทิ้งทั้งหมดค่ะพี่ เพื่อเป็นทางเลือกนะให้กับพี่ๆที่ชอบไซส์เล็ก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างไปค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะพี่อย่างที่บีมเกริ่นไปสำหรับคันนี้จะเป็น Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate ใช่ไหมคะ ราคารถของตัว สามจุดศูนย์ Ultimate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยจะมีค่าสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เช่นเคยค่ะพี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้แต่งออปชันอะไรบ้างนะคะ บีมเกริ่นก่อนว่าคันนี้น้อยแล้วก็สวยแบบหล่อลงตัวสำหรับพี่ๆที่บอกกับบีมว่าบีมพี่อยากใส่สเกิร์ตนะ เพราะว่ามันดูมีอะไร แต่พี่ไม่ชอบไซส์ใหญ่อะมันดูใหญ่เกินไปสำหรับพี่อ่าอันนี้ตอบโจทย์เลยจ้ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวชุดแต่งจากแบรนด์ CARTO ในส่วนของตัวรุ่นเนี่ยจะเป็นตัวรุ่น ซี เอ็ม สาม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีมเกริ่นก่อนนะคะสำหรับตัวชุด CARTO ซี เอ็ม สาม เนี่ยเขาจะมีเป็นตัวตัดขีบแดงสำหรับขีบแดงเนี่ยจะมีตัดเส้น layer มาสำหรับตรงนี้เดี๋ยวบีมขึ้นภาพ insert ให้อีกทีนึงเนาะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนบอกว่าชอบที่เป็นโทนสีดำไปเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะแล้วก็สวยลงตัวจริงๆเดี๋ยวมาเริ่มเลยนะคะสำหรับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ layer ในการตัดชิ้นงานเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะคะตัดตัวคลิปเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงิน ตรงด้านไฟตัดหมอกแล้วก็ตรงด้านกรอบป้ายทะเบียนนะคะ ตรงนี้ดูสวยแล้วก็ลงตัวจริงๆค่ะแล้วก็อย่างที่บีมเกริ่นไปนะคะ ว่าเซตนี้มีคิ้วล้อมาพร้อมแล้วแล้วอีกทั้งนะคะ คิ้วล้อเขาเนี่ยตัด layer ไปถึงตรงชุดสเกิร์ตเลย พี่ลองดูนะไซส์ สองจุดห้า ขนาดพอเหมาะพอดีเป็นสีดำด้านแล้วคุมโทนสุดๆนะคะ ตรงนี้อยากจะบอกว่าถ้าสำหรับพี่ๆที่ชอบน้อยๆ อยากแต่งหล่อๆสไตล์มินิมอลเนี่ยของ ซี เอ็ม สาม นี่ตอบโจทย์เลยแล้วราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวบีมไปบอกท้ายคลิปนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบ้ามือ Kevlar นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ในส่วนมือจับเนี่ยลูกค้าไม่ชอบเนาะก็จะติดแค่ตัวเบ้ามืออย่างเดียวสำหรับตัวเบ้ามือเนี่ยป้องกันในส่วนของตัวริ้วรอยให้กับลูกค้าได้จริงๆนะคะแล้วก็อีกทั้งนะตรงนี้ save ตัว body ตัวรถลูกค้าด้วยเพราะว่าเวลาที่มันเกิดริ้วรอยแล้วอะค่ะการจะทำสีหรือว่าการขัดเงาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเนาะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจก็น้องบีมบริการให้อยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่ด้านท้ายกันนะคะสำหรับด้านท้ายนะ ตรงนี้ไม่ได้มีการติดตั้งตัวสปอยเลอร์ พี่ๆแปลกใจไหม แต่ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าตัวเซต ซี เอ็ม สาม นะคะ เขาจะไม่มีสปอยเลอร์มาค่ะพี่ ก็จะเป็นล้นๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าเออบีมันยังไม่สุดอ่ะ พี่อยากใส่เนี่ย ก็แนะนำเป็นในส่วนของตัว Freeform แล้วก็มาสโตะเนาะ จะได้เป็นสีดำคุมโทนกับแถบด้านข้างที่ตัว CARTO เนี่ยเขามีให้สำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ ชิ้นงานพี่ลองดูนะคะ ตรงคิ้วขอบกระจกเนี่ยค่ะ เขาจะมีแผ่นเป็นแถบนะคะ ด้านข้างให้กับเราด้วย ตัด layer ความสวยแล้วก็ความสปอร์ตมากขึ้นสำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะสำหรับตัวชุด CARTO ค่ะพี่ แล้วก็อย่างที่บีมเกริ่นไปว่าถ้าพี่ๆอยากติดสปอยเลอร์ก็จะแนะนำเป็นโทนที่เป็นสีดำเงาเนาะจะได้คุมโทนกับตัวเซ็ตสเกิร์ตเซตนี้นะคะ ที่ด้านบนเนี่ยเขาออกแบบเป็นดำเงาค่ะ โอเค เราก็มาที่ตัวของคาดเอวกันบ้างสำหรับคาดเอวนะคะ คันนี้จะเป็นคาดเอวจากแบรนด์ CARTO เลยนะคะ สังเกตไหมว่าบีมเนี่ยไม่ค่อยรีวิวของตรงนี้เลย เพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยซื้อชุด ซี เอ็ม สาม นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนเป็นคาดเอวมีไฟบ้าง หรือคาดเอวในส่วนของตัวมาซาโตะบ้างนะคะ เพราะว่าตัวของ CARTO เนี่ยเขาจะเป็นดำทั้งชิ้นงานนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบ อยากจะให้รู้สึกอารมณ์แบบมีตัด layer กันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าเออพี่ชอบแบบมันดำคุมโทนดีแบบนี้ค่ะ CARTO ก็จะตอบโจทย์กับทางพี่ๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยเพราะตรงนี้เซ็ตของเขาอ่ะมาค่อนข้างที่จะครบแล้ว ส่วนตัวของบีมนะที่บีมรู้สึกนะคะ มันขาดแค่ตัวสปอยเลอร์อย่างเดียว ถ้ามีสปอยเลอร์เข้ามานะคะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ perfect เลยนะคะ โอเค มาที่ลำดับถัดไปค่ะสำหรับตัวกันรอยท้าย กันรอยท้ายไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับตรงนี้จะเป็นกันรอยจากแบรนด์มาซาโตะจ้ะเนื่องจากว่าตัวของ CARTO ซี เอ็ม สาม เนี่ยไม่มีกันรอยท้ายมาในเซตของเขานะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็เลือกติดตั้งเพิ่มเติม แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของแบรนด์มาซาโตะจ้ะราคาเดิมนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆตรงนี้ก็ป้องกันอันตรายให้กับพี่ๆจริงๆนะคะ มีหลากหลายแบรนด์ให้ทางพี่ๆเลือกนะคะ ราคาเนี่ยก็แตกต่างกันไปเนาะแต่ว่ายังไงเนี่ยอย่างที่บีมบอกทุกคลิปเลยว่าตัวกันรอยท้ายเนี่ยคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าเสียแน่นอนจ้ะ อ่าเดี๋ยวเราไปที่ชิ้นล่างกันนะคะสำหรับตัวเซตสเกิร์ตด้านท้ายของตัว CARTO ซี เอ็ม สาม เนี่ยเขาจะเว้นตัวเซ็นเซอร์ไปเลย พี่ลองสังเกตนะ เพราะแบรนด์อื่นที่บีมเคยดูใช่ไหม เขาจะไม่ได้เว้นไว้แบบนี้ก็คือจะทับตัวเซ็นเซอร์ไปแหละ แล้วก็เว้าตัวเซ็นเซอร์เข้ามาที่ตัวชิ้นงาน แต่ถ้าเป็นตัวของ ซี เอ็ม สาม เนี่ยเขาจะตัดครึ่งไปเลยนะคะ ออกแบบมาเป็นสีตัวดำแล้วก็บรอนซ์เงิน แต่ตรงนี้ค่ะตัวชิ้นงานเขาจริงๆเนี่ยเขาจะมีเป็นแผ่นตัวอะคริลิกสีแดงด้วยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะตัดออกนะคะ ก็อย่างที่บีมเกริ่นไปว่าเดี๋ยวบีมให้น้องแนนเนี่ย insert ภาพให้ดูอีกทีนึงในการเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะของตัวท่อเนี่ยก็จะเป็นท่อกลมนะคะ เป็นท่อคู่ท่อกลมแบบนี้เลย ก็จะดูสวยๆลงตัวนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบท่อเหลี่ยมเนี่ยชอบเป็นลักษณะท่อกลมเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้ยืดออกจากนอกตัวรถจนเกินไปนะคะ ก็ต้องบอกกันเลยค่ะว่าตัวเซตนี้คุ้มค่ากับเงินแน่นอน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมบ้าง มีออปชั่นไหนที่ลูกค้าเลือกบ้างไปกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงด้านในของเจ้ารถคันนี้แล้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดๆเลยนะคะสำหรับตัว Ultimate นะคะ เบาะของปี สองพันยี่สิบสาม ถูกเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเป็นสีน้ำตาลนะคะ Macchiato Brown ค่ะ ให้อารมณ์แบบกาแฟนิดนึง แล้วก็ออกแบบมาแบบลงตัวจริงๆสำหรับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่พี่ๆรู้กัน แล้วก็คันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้แต่งตัวออปชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่งแบบ standard สำหรับการใช้งานจริงๆ แต่ที่หนูจะต้องพามาดูเนี่ยคือลูกค้าสอบถามกลับมาเยอะว่าน้องบีมพรมเดิมที่น้องบีมแถมเนี่ยที่มาจากโรงงานเนี่ยพี่สามารถใช้ได้ไหมพี่ไม่อยากแบบเสียตังค์เพิ่มหรือว่าพี่อยากจะ save ค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยมันสามารถใช้ได้ค่ะพี่สำหรับพรมเนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีลักษณะของโลโก้ Mu-X ด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่รองเนี่ยเป็นที่แบบกันลื่นสำหรับตัวเท้ารถเรานะคะ ก็ต้องบอกว่ามีให้ครบทุกชิ้นนะพี่นะ คู่หน้าแถวกลางแล้วก็แถวหลังนะคะ มีให้ครบทั้งหมด แต่ว่าแค่ตรงเขาเรียกว่าตรงสักหลาดด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็ยังจะไม่มีอะไรที่ปูทับหรือว่า อ่า support สำหรับตัวพนักพิงด้านหลังของลูกค้านะคะ อย่างที่บีมแนะนำอะค่ะตัวพรม หก ดี เนี่ยคุ้มค่ากับเงินของลูกค้าจริงๆ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท แต่สิ่งที่ลูกค้าได้รับนะคะ คุ้มค่าแล้วก็ตรงเนี้ย save ในส่วนของ body ตัวรถให้กับลูกค้าด้วย แต่ถ้าทางนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่รู้สึกว่าเออพี่อยากใช้ไปก่อน พี่อยากจะลองใช้ไปก่อนว่ามันโอเคไหมสำหรับตรงนี้เพราะพี่ไม่ชอบที่มันเป็นลวดลายเนี่ยอันนี้หนูเข้าใจค่ะพี่เพราะว่าส่วนตัวหนูเนี่ยหนูก็ไม่ชอบให้มันดูลายตาเหมือนกันเนาะแต่ลักษณะดีไซน์ของตัวพรมเนี่ยเขาออกแบบมาแบบนี้ เราก็ลองชั่งใจดูก่อนก็ได้ แล้วก็ลองดูว่าพรมเดิมที่มาจากโรงงานจริงๆเนี่ยประมาณไหน ถ้าเราโอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเจ้า Mu-X สามจุดศูนย์ แล้วก็ใส่ตัวสเกิร์ต ซี เอ็ม สาม นะคะ คันนี้บีมบอกเลยว่าราคาคุ้มค่ากันอีกแล้วนะคะ ทั้งเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ ได้ครบหมดแบบนี้เลย ยกเว้นอย่างเดียวนะคะสำหรับตัว scuff plate ตรงนี้นะคะ ที่ไม่ได้มีมา แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจแคมเปญนี้จริงๆ แจ้งกับบีมได้เลยว่าสนใจเป็นเซต ซี เอ็ม สาม ตรงนี้นะคะ บีมจะดูแลในส่วนของตัวกันรอยถ่ายให้ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจัดโปรพิเศษให้จริงๆนะสำหรับเซต ซี เอ็ม สาม เนี่ยบีมมองว่าในส่วนของตัวเซตนะคะน้อยแต่ดูหล่อลงตัวนะคะ ไม่ต้องเยอะมากแต่งรถแบบที่เราชอบเลือกได้เลยนะคะ ขาดแค่อย่างเดียวสำหรับตัวสปอยเลอร์ตรงนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าเออพี่ชอบประมาณนี้อยู่แล้ว พี่ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็แบบนี้ก็ได้เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่ถ้าสำหรับส่วนตัวบีมที่บีมแนะนำนะ ติดสปอยเลอร์เพิ่มมานิดนึงแค่ชิ้นเดียวค่ะ ตรงนี้จะ perfect มากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทางเลือกนะคะ ของตัวการแต่งของเซ็ต ซี เอ็ม สาม สเกิร์ตที่เล็กแล้วก็มีให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ ถ้าสนใจตัวโปรโมชั่นนี้หรือว่าแคมเปญต่างๆของตัวรถ Mu-X นะคะ ทุกรุ่นรวมทั้งกระบะด้วยนะ สามารถโทรหาบีมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะคะสำหรับเบอร์น้องแนนนะคะ ทีมงานบีมด้วยเหมือนกันนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เจ็ด หก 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 นะคะ เบอร์นี้น้องแนนก็ขึ้นไลน์ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือถ้าสะดวกสบายนะคะ พี่สามารถคลิกลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างของตัวคลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code จากด้านบนนะคะ บีมจะให้น้องแนนเนี่ยขึ้นไว้ให้เลยค่ะ จะได้สะดวกสบายแล้วก็ได้มาคุยรายละเอียดโปรโมชั่นกันทั้งตัวรถ Mu-X แล้วก็ตัว D-Max นะคะ ทั้งคู่เลยค่ะ ในส่วนของตัวโชว์รูมบีมนะ จะอยู่ที่เส้นชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับพี่ๆเนี่ยที่มาไม่ถูกเนี่ยสามารถ search คำว่า Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ได้เลยนะคะค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็น location ของโชว์รูมบีมเลยนะคะ จะได้มาคุยรายละเอียดกัน หรือสามารถทักมาหาบีมก่อนก็ได้เพื่อสอบถามแคมเปญนะคะ แต่ถ้าอยากมาเจอกันเลย แล้วก็มาดูตัวรถคันจริงเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาหาบีมแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ว่ามาติดต่อน้องบีมี่นะคะ ยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าคันด้านข้างบีมแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ